โอ้ยเจ๊
เธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ทั้งที่เราเคยเข้ากันบ่อยทุกๆวันนี้เวลาที่เธอจะเหมือนจะกินข้าวไม่กลัวก็ทำได้แค่มองอยากจองอย่าใช้แค่สายตา ที่เธอทำดีมันก็เกือบโดนใจอาจจะดูดีแต่ไม่ค่อยจริงใจเรื่องความรักต้องใช้เวลา
คุณทำผมตกใจนะเนี่ย
อ๋อเจ้าหญิงอนันทิพย์นะ
ให้ตองตัดสิน
ฮะจริงเหรอไม่ให้
อาทิตยาตรีบุดารักษ์หมายเลข1จากพัทยา เป็นผู้หญิงเรียบร้อย พูดน้อย ถนัดร้อยมาลัยเจ้าค่ะ
เธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ทั้งที่เราเคยเข้ากันบ่อยทุกๆวันนี้เวลาที่เธอจะเหมือนจะกินข้าวไม่อร่อย
เพลง ก่อนสะบัดก่อนโอ้โห
What is love สวัสดีค่ะ
เพราะว่าอยู่บ้าน ใช่เราอยู่บ้านเราไม่ใช่ที่หนึ่งเลยแบบห่วง
อ๋อ รู้จัก
ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง เหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เธอฝ่าไปใจให้เธอแล้วเธอก็มาได้แล้วฉันไม่ได้ hard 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 but I'm not your toy
ต้องแหวนบูการิจิบไวน์เบอร์กาดิไม่ต้องแร็กซอนแร็กหรือว่าขับบูกาติแอร์เมสมันก็ดีคาร์เทียมันก็ดีแต่ฉันแค่อยากมีเธอไม่ต้องไปชิคกับบูดาเป
ทำอะไรกันอยู่ เห็นอยู่เต็มสองทาง
วันนั้นกินข้าวอยู่
ไหนข่าว ลุกขึ้น ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง ไป อย่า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  อย่า อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากันย่อย่อย่า
เยี่ยมไปเลยกางเกงผม
กางเกงไม่เป็นไรเกงพี่โจ
เอาไว้กลางหัว ไว้อีก
เลยต้องไปทั้งสองเลย
หนูไม่ทำพี่ หนูไม่ทำพี่ สวัสดีค่ะ โจรินคำพีรพันธ์หมายเลข4 อะไรนะ
คุยกับใคร
A few minutes later.
โคมต้องจุดไฟ แต่ถ้าอยากมีใครให้จุด จุด ชีวิต จุดกับคนนี้ ขอบคุณสำหรับคำถามกันนะคะ สำหรับคุณถ้าเขาจะรักต้องทำอะไร เขาถึงจะรัก ยืนเฉยๆก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเขาจะ รัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก จะเขาจะทักไม่ต้องทักเขาก็ทัก
ใจเย็นกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ของรักของห่วงที่สุดในชีวิตคืออะไร
ค่ะแหวนค่ะ
น้องโจรินทำไมถึงเป็นแหวน
คำถามคืออะไรนะคะ เอามือเดียว
มือเดียวมือเดียว
เขาใช้มือเดียว
อ่ะใครเลือกแพนด้านะคะ1 2 3อ่ะโอเคใครโหวตโจรินยกมือขึ้นค่ะ หนึ่ง
อยากแถลงอ่ะคือที่ตาแดงไม่ใช่อะไรคือได้แก้วเปล่า พยายามจะกลืนหลอกและสำลักน้ำลายตัวเอง ตาไหน สองคนหายไปไหน
นี่ก็คือแบบ
สตาร์
ด้วยทำอาหารไม่เป็น
พี่เรื่องแล้ว
ตอนนี้นะคะ กลาง
ไม่มันต้องเทง
แทงไงแทงมือ
แทงนี่ไปนู่นไม่ใช่เอาอันนั้นนะแทงนี่ไปนู่นแทงนี่ไปนี่ ไอหนีไปแล้วไม่มาช่วยกันเลย
มาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
อย่าหาทำนะทุกคนเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าเต็นท์เด้งเองแกะออกมาแล้วก็โยนเนี่ยแล้วมันก็ตึ้งขึ้น นะทุกคนหาซื้อแบบนั้นดีกว่าเนาะน่าทำไมวันเกิดพันแล้วพันได้เป็นควีนอะแต่ทำไมวันเกิดหนูหนูโดนกระทำอะ
เอื้อมมือ
โอเค